สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายราพาทำมาอีกแล้วเบิ่งดอกไม้ดู ดอกไม้จะเป็นงามจ้ะอยู่บ้านสวน งามคักงามแน่ ยายราสิเก็บเอาแม่แก่มันไปไว้จะปลูก เบิ่งมะม่วงหาวดูพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งมะม่วงหาวมาเบิ่งมะม่วงหาวมาเบิ่งมะม่วงหาว เบิ่งดู พี่น้อง พี่น้องเบิ่งมะม่วงหาวดู เก็บมะม่วงหาวว่ามันเก็บหมากกาแฟ <laughs> หลายคักพี่น้องนี่แหละที่ยายราเอาไปต้มเฮ็ดน้ำ มะม่วงหาว พี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นมันดู หลายคัก หลายแน่ ที่ยายราสัญญาว่าสิพามาเบิ่งต้นมันนี่แหละอยู่สวน อยู่สวนเด้พี่น้องเบิ่งดู ว่าสิเอา มะม่วงหาวไปทำน้ำมัน เฮ็ดน้ำมะม่วงหาวอีกแล้ว กินแล้วหน้าใส กินแล้วสวยงาม เอ้ยเนาะ จะมันคัก ปลูกหยังไว้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ยสมกับ อยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ดอก น่าจะตั้งใจเก็บก่อน ตั้งฝนตกนะพี่น้อง ฝนจะตกนะ น่าจะไปทำ น้ำ มะม่วงหาว ที่เอาไปฝาก ท่านผู้ชมนำเพิ่น คอมเมนต์มาว่าเอามะม่วงหาวมาให้แหน่มาฝากแหน่ไปสวนเพิ่นว่า อยากกินมะม่วงหาวยายรากินให้เบิ่ง ยายราไปเฮ็ดอัน ขนม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มะม่วงหาวแซ่บคัก ยายราไปเฮ็ดขนมนำ ไปพี่น้องมาเบิ่งบักนาวบ่ นาวก็มี เบิ่งบักนาวให้ พี่กันนะเบิ่งบักนาวด้วยพี่น้องเอ้ยในหัวในสวนบ่มีแนวอึดแนวอยาก จะมันอยากให้พี่น้องมา เยี่ยมมายามจ้ะ พี่น้องมาเยี่ยมมายาม จะมันสิได้ หาของต้อนของฝาก เดี๋ยวสิกระตามาใส่น้ำกัน โอ้ บ่อึดแนวกิน ขันมาบ้านสวน อึดแนวกินแนวอยากเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เบิ่งหน่วยบักนาวดูตัวละ หลายคัก นาวก็บ่อึด เดี๋ยวก็บ่อึด ดูแม่เข้าไปเก็บทางในดูค่ะก็ดกคัก เก็บนาวให้ลูกชายหลานก่อน เสียงฝนมาอีกแล้วบ่ลูก คือเก่า เอาละลายก็หมูนาว นาวบ่อึด โอ้โอ้ตายตายตาย นาวก็บ่อึดโอ้บักนาว โอ้ย เอาบักนาว คลิปนี้เอาเท่านี้กันเนาะค่ะเนาะทั้งเก็บบักนาวทั้งเก็บมะม่วงหาวทั้งฝนตกพี่น้องเอ้ยจังใดก็เอาเท่านี้ก่อนว่าคุณยายล่านี่สิเอามะม่วงหาวไปเฮ็ด น้ำ ผลไม้หรือสิไปเฮ็ด น้ำเฮ็ดขนมหรือสิเอาไปเฮ็ดน้ำกวน ต้องมาเบิ่งกันอีกเด้อค่ะเด้อเบิ่งบักนาวด้วยค่ะ เอาเท่านี้กันเด้อค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ มาแล้ว มะนาวอีก มะนาวเยอะมากเลย